สวัสดีครับนักลงทุนทุกๆท่านวันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราคาลงมาพอสมควรเมื่อคืนกราฟจุดต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะเด้งกลับมีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ หนึ่ง อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สอง ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สาม ที่ราคา สองพัน ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ หนึ่ง อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ ถ้าราคารับแรงกดดันการขาย ให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สอง ที่อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญมาก และถ้าจะเปลี่ยนเล่นฝั่งเซลล์ควรทะลุแนวรับนี้ก่อน และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีก เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สาม ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่องของเราได้ครับ ขอขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้